สบายดีพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวก็แดดแดดโพดแดดแท้แดดป่าแม่หมอนก็มาเฮือน โอ้
เราทานให้โบกพูดไว้
เพิ่นเอาไม้
ให้มันสี่ห้อยใส่
มาซอยไม้ถอนว่าไง4 เมตร 4 เมตรหรือ5 เมตรนี่เบิ้น
แม่นหา
4 เมตร 50
แม่นเอาหาที่
อ้าโถ ตัวผ่าครึ่งอันนี้ไม้อิหยังอันนี้
ไม่ผมเด็ดไม่ชี้
โอ้ไม้พอบักเด่น
เราไปบ่ได้เราเรามาเราจักเรามาผ่า เขาไปช่วย
คักไปเนาะเอาจากมาผ่าผัดไผ่เฮือนเฮา เออ จากมาผ่าอยู่ดอกใส่ไผ่เฮือนเฮา ไผ่นะค่ะไผ่เดือนนี่แสนปลายพี่น้องค่ะไผ่เฮือนไม่หมุน ไม่ทน อ้าวคือกลนมันเนี่ยนะก็กล้วยนี่ไผ่จะเอาไปปลูกนี่ แม่เด่นจะเอาไปปลูก เออ เออเอาให้เขาไปปลูก ไม่ทนไง มาผ่าซอย ไม่เส้นไม่แป้นคาย นี่เขาแก่สิรถไถมานะ เตาถ่านทะเบิ้นเพิ่นกระโบกปูน โบกปูนย่านอันบัดพ้นตกมาเลย <laughs> ย่านมันหลุ <laughs> อย่ามันสอดแล้วมันไหลอย่ามัน นั่นออก เอาโบกเอาปูนโบกใส่แล้วก็ มันแข็งแล้วกันน้ำบกเขาว่าสันซะ อ่อนมะม่วง ใหญ่เรียกม่วงนี่ใหญ่ก็ยังบ่มีแก่นเลยยังอ่อนอยู่ใหญ่ๆก็ได้ ยังบ่เป็นแก่นเลย มันยังบ่ใหญ่ใหญ่ดิมะม่วงอันนี้แนวใหญ่
แก้มมันแดงๆแล้วเจอว่ามันเป็นแก้ม
บรรยากาศแดดขนาดเลยโพดว่าแดด สบายดี ลูกชายข่อย
สบายดีเลยพี่น้องเด้อ
อยู่เฮือนก็เฮ็ดนั่นนี่แหละก็กอกแกก
เอาโทรหากันเราบ่ได้มาแม่กัน
เพิ่นโทรให้แม่มา มาก็มาก็เลยเอาของกินมาให้เพิ่น
ไป ไป
เอาคาซอยไม้เพิ่นว่า
ไปเอาไม้แล้วใช้กับขายไปเอาไปทอดมาขาย
ของกินเรือแบบ
ไม่ได้ไปของตัวเองจับมันจะทอดยังไงทอด
กินบ่เบิดเห็ดลาบเห็ดหยังเมื่อวานนี่แหละแล้วเข้าตู้เย็นก็มาอุ่นให้ลูกกินมีต้มมีลาบ
มันบ่ได้แล้วจับ
มีหมักถั่วเอามาให้เพิ่นตำแล้วก็สมผักเสียนก็ตัวเองก็เลยบ่ได้กิน มาให้ลูกกินซะ แล้วก็ปิ้งเครื่องในไก่ซื้อทางแบง มาให้ทะเบิ้นกิน แดดแท้แดดว่าปุ้ยโพด วันนี้ก็เขามาเบิ่งทานพี่น้อง โพด ตัวยิบแล้วตัวบ่ทันได้ยิบนั่นก็ยังบ่ได้ยิบยังยิบบ่เบิด ลายทานแม่มนสิหาค่ายกออกมาเดียวนี่แหละ ค่ายกปลาเดียวเลย โอ้ย
เอามาโฮมมันเบิดน่ะเต็มไปเลยน่ะ
70 ปลายสอบพี่น้อง
เขามาไล่เอาหม่องเดียวเลยแหละ เขาก็มักมาเอาเลยแหละผู้เดียว
76 สอบถ่านอยู่ในนี่ สิโทรให้รถพวกฮอนไดเขามาเอา
เออ ไป
เขาไปขายต่อ
นั่น
กล้าว่าเต็มรถเขาเลยนะ ให้เขามาเอานี่
เนี่ยมันกู้
คัก คักคักคักงาม ก็มางามถ่านนี่
ลาบซี้น
ดังคักคัก เออ ลาบซี้น มาให้นะ กินโลด คักเลย เดี๋ยวกะเพราอีก สิโทรให้พวกรถอันเขาเจ้าซื้อไปขายต่อสวรรค์น่ะนะ ให้เขามาเอา ขายยกหมดบาทเดียวเลย ขายถูกๆ นะ มันเขามาเอากับเพื่อนแม่ไม้แม่มอนขายสอบหนึ่ง 40 บาท ถ่านเนี่ย บ่แพง มาเอากับเพื่อน 40 บาท แม่มอนขาย 20,000 กีบ มาเบิ่งหน่อไม้บาดนี่ โอ้ย หน่อไม้ออกเลยทางนี้นะ โห ยาวเลย เอามีดมาตัดให้แม่เด้อเบิ้นเด้อ หน่อไม้นี่เบิ้น เอามีดมาตัดให้แม่ลูก แม่จะเอามากิน ยาวเลย ทำไมเรื่องน้อง อ้าวตัว เอาแล้วเฮ้ย นี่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  อยู่หั้นบ่มีแล้ว มันหมดหน่อไม้กินแล้ว เออ มันบ่มี มีแต่แหนงน้อยๆ เนี่ย หักแกงหมดแล้วนะ
มันยาว มันเก็บอันนี้ มันขึ้นลา มันสิขึ้นอะไร
เออ มันสิยาวซื่อๆ เดี๋ยวตัดให้แม่ไว้
เพราะว่ามันสิแก่สิ
แล้วก็ไปเอาตัวนั้นอีกก้อนนั้น
ได้บางก็ว่าเอาบ่ละ
ก้อนนั้นมีสองหน่อ เอาโลด
มันสิทางออกอยู่
กินหน่อไม้นี่
ทางออกอยู่
นี่แหนงมันน่ะ
นี่ โอ้ย ถ้าเราจะไป
เออ ฟ้าตัวหน่อบักใหญ่เนี่ย เออ
ตาย
อันเดี
เอาไปแกงเต็มหม้อ
บ่ เขาจะไปต้มเฮ็ดแจ่วกะปิกิน
สามหน่อเลย
เออ เอาหมด ตัวนั้นก็เอา สองหน่อ
เอาหมดสองหน่อพอ
เออ เอาหมดสองหน่อฮะ โอ้ มันยาวเลยพี่น้องเอ้ย
เอา เออ
ถือมือตัวเองเด้อ
ไม่แหลม
เห็นยังขอเห็ดเด้อ สางออก อันนี้มันหาตีนมันนี่
เท้าวุดตอมันตัก
เออ สางออกไว้เวลามันหน่อไม้ออกแล้วมันจะเห็นเอาสบาย ตัดออกโลดทำไม ตัดถืมลงอันบ่อปลานะ มันส้น มันห่ม มันแดด น้ำมันจะบ่ฮ้อน อ้า คือตัดอ่อนแท้ตัวนี้ โอ้ คักเลย สองหน่อ สามหน่อเลย
เดี๋ยวกำลังขึ้นมาใหม่
ฮะ ยังมีบ่ ขึ้นมาใหม่นะ เออ เอาไว้
ปลาไว้แล้วอ่ะ
เออ
งาม
ปลาไว้หน่อสัตว์นะ เออ หั่นเด้ มันยังได้ เออ หา มันยังอ่อนอยู่หั่น ยังมีบ้องมันอยู่ เออ จะตัดสั้นโพดกี้นี่
มาแล้ว
คักอีหลี
ตาหน่อเลย มันไปลองก็เหมือนเต็มหม้อแล้ว
มาเบิ่งกอนี่ กอนี่สองหน่อ ถ้าเบิ่นตัดต้มแล้วอันนี้ เออ อันนี้เพิ่นตัดเอาเลย สองหน่อ ตัดต้มแล้ว
ใหญ่มากเลย เอาไปย่างหลายที่เบิด
ปงดีนะไม้ต้นทางนี้ก็ปงดีนะ อยู่พุ่นพัดมีแต่แหนง บ่ปงหน่อเว้ย มันอ่อน ข้อยสิเมือเฮ็ดแจ่วกะปิ เฮ็ดแจ่วกะปิ กินหน่อไม้ต้ม
เอาหน่อนั่นแหละต้มเลย
เจ้าหน่อในนี่บ่ หน่อไม้สะไพบ่ เออ มันหยังวะ ตีนกูขวก อย่าบอกเลยว่างู อะไร หน่อไม้สังไพก่อนนี่ สางสางแล้วเอาทึบลงบ่อนี่ ให้มันห่นเนาะ ห่มให้ปลาส้น น้ำมันจะบ่ฮ้อน ให้ทะเบิ่นตัดใบมะกรูดให้ มันมีใบมะกรูดกิน
เห็นบ่ได้ตัวปลาเรื่องมันคืออาหาร
พูนตัดเอาตัวหงายทั้งเทิงค่ะ เทิงบ่ เออ โอ้ยเนาะ มันขึ้นสูงเลย
เอากระไดนุ่มมามากมากเลย แค่นี้ก็กรุบ
แข็งได้เหนียวได้
น้ำปวดขนาดได้ถึงนี่
น้ำปักปวดเท่าไหร่ น้ำปักค่ะ เพื่อนไม่มีใบมะกรูดซื้อตลอด
เอาพอแล้ว
พอบ่ แก่อยู่บ่ใบมัน ต้นน้ำบ่เทิงบ่งาตัวนั้น นี่งาตัวต่อไปบ่เทิงบ่
ไปเก็บมึงเนี่ย
เออ
เทิงก็บ่ได้เอา ก็จะไปกันแล้ว
เออ อ่ะ เออ
หวานนะฮะ กับล้างน้ำหวานคือ
หวาน
ล้างน้ำมันแห้งแล้ว
จักไม่ใส่ เห็นบ่พี่น้อง มันบ่เห็นเนาะ
ของอนามัยมันละมันแห้ง
จักมื้อละ ล้างเทื่อหนึ่งนี่
หวานล้าง
ล้างหวานนี่
ได้เข้าตู้ค่อยค้างในคุเนี่ย
โอ้ย หวานหลายหม่องหลาย มันหลุดบ่เห็นโตมันหลุด
หมักเกลือ โอ้ย มันแห้ง มันบ่กิน เออ มันมาโฮมสิ
มันอยู่ปะ มันไปพุ่นเบิดล่ะ
มันบ่กินมันเลย มันแห้ง
มันคือแห่เนาะ เกลืออยู่คู่มือก็แห่
อ่ะ เกลือแล้วพวกนั้นมันน่ะ
เออ พุ่นส้นอยู่พุ่น
กวนมันแหละ
เหงาพุ่น ให้ทะเบิ้นเก็บมะเขือให้ก่อน
ขอว่านี่ไงมันลายลาย
ไผขอ
อีลิงมันมาเมียนมันเลย
อีลิง
มันแก่แล้ว มันหน่วยมันบ่ใหญ่คือตัวหน่วยนั้นแบบนั้น
โอ้ย จะมันสุกจะมันเหลืองพุ่น
นะ มันบ่ใหญ่คือตัวนั้น
เออ
เกลือนี่ฮะ
มันใหญ่คือตัวนั้นเนาะ มันน้อยเนาะ
พี่ก็แก่เอากินได้ขนาดนั้น
เออ
เนี่ยในมัน มันบ่คือแบบนั้น เออ แต่มันเอามาหลายๆพันมัน
พันบ่ใหญ่เนาะ
มันซื้อในตลาดบ่
จักน้ำมันแหละ เพิ่นเอาในไสแหละ เกลือคางกบ ธรรมดามันสิหน่วยใหญ่นี่มันหน่วยบ่ใหญ่ ปิดได้แค่หน่วยสุกนี่กะ หน่วยเหลืองนี่
เอานั่นแหละ
ฮะ ว่าไว้ เออ ไว้ตำหน่วยส้มซะ มันหน่วยบ่ใหญ่ มะเขืออันนี้เนาะ
มันบ่ใหญ่
เออ หั่นเด้ นิดหน่อยนึงก็แก่เลย ฮะ มันเบิ่งอะไรเบิ่งนึงก็ฮะ
แก่แล้วนิดหน่อย เขาจังให้จะเอา
เออ
เขาก็ต้มสุด
แก่เลย
จ้ะ
เอ้า ใส่ข้าวสาร ใส่ถุง แดดอีหลี โพดโพดโพด อ่ะ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเด้อพี่น้องเด้อ ตัวไหนก็สิได้เมือแล้วนี่ ป้าตะเมกอยู่นำนางคิง นำนางลุง ให้อยากมานำยาย
มาแล้วบ่
อยากมานำแล้ว เห็นข่อยเสื้อผ้าจับรถอยากมานำ ข่อยเลยบ่ให้มา มันแดด
มะม่วงนี่
เพราะว่าข่อยมาแวะกินข้าวอยู่ เออ มะม่วงต้นนี่นึงเนี่ยนี่
มะม่วงต้นคักแล้ว
เออ คักแล้วมะม่วงอันนี้
แซ่บ
มะม่วงต้นนี่กินกับข้าวแซ่บถ้ามันสุกนะ
มันคือปลูกอะไรมันจะหัก
เป็นแต่เท่านี้เนาะ เป็นง่าเดียวนี่
อ้าว ง่ามันแก่ตัวนะ
เออ
อ่อน
ช่องสิจีกใส่เบิ้ลเนาะ บ่เอาไม้ค้ำไว้ไหม เอาไม้ค้ำเมี้ยน ไม้ค้ำ มันสิจีกได้แบบไหน มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น มันได้แก่ได้นี่ เออ ไม้ค้ำเมี้ยน
จักหมาก แปดหมาก
สอง สี่ หก เจ็ด มีเจ็ดหมาก
แปดหมากถึง
อยู่เทิงมีบ่ นี่ ใส่หน่อไม้เมือต้มแล้ว หน่อบักใหญ่ ใบมะกรูด โอ้ เอาเมือ
แก่แล้วก็เต็มหม้อพุ่น
โอเคพี่น้อง หวานได้หน่อไม้อันนี้นะ ต้มแซ่บ
พอดียังเลยจะหน่อไม้
โอเคนะพี่น้องเนาะ บาย